เวลา 13:45 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ประชุมทรูไอคอนฮอลล์ศูนย์การค้าไอคอนสยามเขตคลองสานทรงเปิดการประชุมวิชาการประสาทศัลยแพทย์นานาชาติ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ 20 ที่สมาคมประสาทศัลยแพทย์ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จัดขึ้นเป็นประจำทุก 2 ปี ในปีนี้ราชวิทยาลัยประสาทศัลยแพทย์แห่งประเทศไทย ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดงาน ระหว่างวันที่ 15-17 สิงหาคม 2566 ในหัวข้อ Collaboration and Harmonization in Neurological Surgery ความร่วมมือและประสานงานทางประสาทศัลยศาสตร์ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ และส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประสาทศัลยแพทย์ รวมถึงแพทย์ต่างสาขาและพยาบาลที่ต้องทำงานประสานกันในการดูแลผู้ป่วย มีผู้เข้าร่วมประชุมมากกว่า 300 คนจาก 18 ประเทศทั่วโลก หัวข้อการประชุมมีมากกว่า 140 หัวข้อ วิทยากรมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นอกจากนี้ยังมีการนำเสนองานวิจัยใหม่มากกว่า 70 งาน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติของสมาคมประสาทศัลยแพทย์ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2526 เมื่อแรกตั้งมีสมาชิก 5 ประเทศ ได้แก่ประเทศไทย สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ สาธารณรัฐสิงคโปร์ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย และสหพันธรัฐมาเลเซีย เพื่อเป็นศูนย์กลางจัดประชุมวิชาการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความแตกต่างจากประเทศทางตะวันตกในหลายแง่มุม เช่นความชุกของโรค ความพิการแต่กำเนิดบางชนิด และการขาดแคลนประสาทศัลยแพทย์ ตลอดจนทรัพยากรสนับสนุน ต่อมามีชาติสมาชิกเข้าร่วม ได้แก่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ประเทศบรูไนดารุสซาลาม สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ราชอาณาจักรกัมพูชา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการแสดงประวัติความเป็นมาของราชวิทยาลัยประสาทศัลยแพทย์แห่งประเทศไทย และความก้าวหน้าทางด้านประสาทศัลยแพทย์สาขาต่างๆ เช่น ด้านหลอดเลือดสมอง ด้านการผ่าตัดกระดูกสันหลังและข้อ ด้านเนื้องอกสมอง และด้านการดูแลผู้ป่วย